ความ
ไม่ใช่ความบังเอิญ ทุกอย่างคือแผนการของพระเจ้า
ทรงพระเยซู รามาไถ่บาปเรา ทนทุกข์และตายเพื่อเรา โอ้พระเยซู โอ้พระเยซู พระองค์คือสุดยอดดวงใจ หากไร้พระองค์ลูกคงไม่อาจทำสิ่งใด ฝากชีวิตไว้มอบให้พระองค์แลดู
ภคินีอันนา ภัชริกา ศรีโส ฉลองครบรอบ 25 ปี แห่งการปฏิญาณตนเป็นนักบวช ท่านเกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม คริสตศักราช 1977 เป็นสัตบุรุษวัดพระวิสุทธิวงศ์ บ้านโนนหนามแท่ง ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ บิดาชื่อนายบุญสวนศรีโส มารดาชื่อนางรุจีศรีโส เป็นบุตรลำดับที่ 4 ในบรรดาพี่น้องทั้งหมด 5 คน กระแสเรียก เข้าสมัครภาพวันที่ 8 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1996 เข้านวกภาพวันที่ 8 เมษายน คริสตศักราช 1997 ปฏิญาณครั้งแรกวันที่ 19 เมษายน คริสตศักราช 1999 ปฏิญาณตนตลอดชีวิต วันที่ 19 เมษายน คริสตศักราช 2006 25 ปีแห่งการปฏิญาณตน 6 เมษายน คริสตศักราช 2024 ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนที่โรงเรียนวิสุทธิวงศ์ บ้านหนองคู จังหวัดอำนาจเจริญ คณะภคินีรักกางเขนแห่งอุบลราชธานี มีความยินดีขอเรียนเชิญท่าน ร่วมโมทนาคุณพระเจ้าในพิธีบูชาขอบพระคุณ โอกาสครบรอบ 70 ปี 60 ปี 50 ปี และ 25 ปี แห่งการปฏิญาณตนเป็นนักบวช โดยพระสังฆราชสเตเฟนบุญเลิศพรหมเสนา เป็นประธานในพิธี ในวันเสาร์ที่ 6 เมษายน คริสตศักราช 2024 ณ อาสนวิหารแม่พระนิรมน อุบลราชธานี
สุดท้ายก็รัก รักยังคงอยู่ รักของพระเยซูสัมผัสใจเรา เราจึงมีภารกิจ คือชีวิตที่เป็นพยานต่องานความรัก ความรักของพระเยซู